พรรษา น้องพรรษานะครับกำลังกินหญ้านะครับ น้องพรรษากับ ภูผา พี่กับน้องนะครับ นี่ พี่กับน้อง ตัวนี้นี่ เป็นควายไทยของแท้เลยนะครับ แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่เพราะว่าแม่เขาเป็นแม่บ้านๆนะครับ ตัวนี้คือ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ คอสามอ่อง ป้องขาดำนะครับ ปากคาบแก้วนะครับ ตัวปลาหมอคอปลาเข็ง หนังหนาซาใหญ่นะครับ นมซีเต้านะครับ นี่นะครับ เขาออกงาม นี่ครับ เขาออกงามดีนะครับ เป็นเขา ขั้นซ้อนนะครับ เขางามดี นี่นะครับ น้องพรรษา ควายไทย สายพัฒนานะครับ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ้งนะครับ เลี้ยงไว้ถ้าเบิ้ง นะครับ นี่นะครับ น้องพรรษานะครับ ตัวนี้ หน้าเขาดีนะครับ หน้าเขางามดีนะครับ เอาออกมากินหญ้ายามแลง เดี๋ยวพามาเบิง น้อง มาลัยนะครับ น้องมาลัยลูก พอล้านหาแสนนะครับ ตัวนี้นี่ เอ่อขวนขวนดีนะครับ มีขวน ตกสวงนะครับ นี่ขวนตกสวงนะครับ แล้วก็ขวน หาบเงินหาบคำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เนื้อหนังดี ท้องอ่าวใหญ่นะครับ อ่าวใหญ่ นะครับ อ่าวใหญ่แข้งขาใหญ่ หางดกดำนะครับ หางดกดำ นี่ หางใหญ่นะครับ หางเนี่ยหางใหญ่ดีนะครับ นี่ น้อง น้องมาลัยนะครับนี่ ตอนนี้ก็สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ก็ฮอดวันที่ มีสิบสองจะถึงนี่นะครับ จะครบ หนึ่งปีสี่เดือนนะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งปี จะเข้าสี่เดือนนะครับ หนังหนาดีนะครับ เล็บก็ดีนะครับ เล็บ เล็บซักดีนะครับ เล็บงามเล็บซักดี นี่นะครับ เล็บดีนะครับ เล็บเล็บใหญ่เล็บน้อย เล็บก้อยซักดีนะครับ ดากะทายดีนะครับ ตัวนี้สายพัฒนานะครับ สายพัฒนาน้องมาลัยนะครับ เดี๋ยวพร้อมผสมจะ เอาไปฝากผสม เจ้า เอ่อ เอาไปฝากผสมเจ้า ภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวรอให้ ให้ใหญ่ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เบิ้ง เบิ้งเขานะครับควายหนึ่งปี หนึ่งปีกับอีกสิบสี่เดือนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ